สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม คุณได้ Hanged Man นะคะ เขาได้ เจ็ด เหรียญกลับหัว คนมีคู่วันนี้นะคะ จะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณอึดอัดหน่อยนะคะ จะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะมีอะไรต้องเคลียร์ใจกันนะ วันนี้แฟนได้ไพ่เจ็ดเหรียญกลับหัว เรื่องการเงินไม่ดีนะคะ ต้องระวังสำหรับแฟนคุณ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย วันนี้เขาอาจจะใจร้อนนะคะ มีความอดทนที่น้อยเป็นพิเศษนะคะ ก็อย่าเพิ่งพูดคุยเรื่องสำคัญแล้วกันเนาะ รอเวลาก่อน เพราะว่าพลังงานส่วนอื่นก็ดี มี passion แล้วก็ definitely yes ก็หมายถึงว่าคุณน่ะยังรักกันนะคะ ยังมี passion ต่อกัน แต่ว่าเอ่ออาจจะต้องรอเวลาก่อนนะคะ ถึงได้เคลียร์ใจนะคะ เพราะวันนี้พลังงานแฟนไม่ดี พลังงานคุณก็ไม่ดี definitely yes ก็หมายถึงว่าความรักครั้งนี้มันสามารถปรับความเข้าใจกันได้อยู่แล้วนะคะ คนโสดวันนี้รอไปก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่ใช่วันที่ดีที่จะมาสละโสดนะคะ หรือว่าหาแฟน แต่ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจักรวาลจะส่งคนที่มี passion พอๆกับคุณเนี่ยมาให้คุณนะ แล้วคุณก็จะได้สมหวังด้วยนะคะ